สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาชมผักกูดนะคะ ผักกูดป่าริมหมู่บ้านนะคะ ขึ้นริมน้ำค่ะ ผักกูดสวีเดนเขาก็จะขึ้นริมน้ำเหมือนผักกูดไทยเลยนะคะ น้ำไหลเชี่ยวมากค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกอากาศหนาวเย็นแล้วก็หิมะก็ละลายจากในป่าก็คือต้นน้ำนั่นเองนะคะ ปกติมันจะไม่เชี่ยวแบบนี้ค่ะ บริเวณนี้เป็นที่อยู่ของผักกูดนะคะ อันนี้ก็คือผักกูดสวีเดนค่ะ Strutbräken ตัวนี้ก็เป็นตัวที่กินได้นะคะ ไม่มีพิษกินได้ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปว่ากินได้นั่นเอง คนสวีเดนก็รู้จัก สำหรับคนที่มีความสนใจก็จะรู้ว่ากินได้อย่างเงี้ยค่ะ กอนี้ กอนี้เริ่มยาว เอาไปไม่เยอะนะคะ พอสักมื้อหนึ่งพอ เอาไปผัด อาจจะเอาไปผัดค่ะ เด็ดกองไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บใส่ถุงทีเดียวค่ะ เพราะว่าหนาวมือมากเลย หนาวมากๆค่ะ โอ้ยโอ้ย มันทยอยมาค่ะ ทยอยมา บริเวณนี้ไม่ค่อยใหญ่ ไม่ค่อยใหญ่แต่อร่อยเหมือนกัน รสชาติ รสชาติผักกูดเหมือนกันค่ะ ก็ไม่เป็นไร มุมที่ใหญ่มันอยู่เกาะกลางน้ำค่ะ คือบริเวณเนี้ยมันเป็นเหมือนแม่น้ำเล็กๆ แม่น้ำเล็กๆ ใต้ ใต้อ่างเก็บน้ำเล็กๆของหมู่บ้าน แล้วพอมาถึงบริเวณเนี้ย มันแบ่งเป็นสองสายสองแฉก แฉกหนึ่งอีกอยู่อีกฟากหนึ่ง แฉกหนึ่งอยู่ฟากหนึ่ง แล้วทีนี้มันมีเกาะกลางน้ำอยู่หน่อยนึง ไอ้บริเวณเกาะกลางน้ำเนี่ยผักกูดมันสวยค่ะ แต่ไปไม่ถึง แต่ไปไม่ถึง ก็คือตรงนู้นอะ อันนั้นอะเกาะกลางน้ำ ไปไม่ถึงค่ะ น้ำมันลึก น้ำมันเชี่ยว เคยไปอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ เข็ดเลย เพราะว่าเราก็ไม่ได้ต้องการเยอะ เอาแค่พอกินสักมื้อหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องลุยน้ำไปถึงตรงนั้น แค่เก็บเท่าที่เก็บถึงก็พอ น้ำไหลเชี่ยวมากค่ะ มันทยอยกันมาค่ะ สั้นๆเนี่ยเต็มเลย เราไม่เอานะ แบบสั้นๆ สั้นเกินนี่ยังไม่เอาค่ะ เอาอันที่พอมีที่กินน่ะ เพราะว่าความอร่อยก็คือก้านมัน ถ้ามีแต่หัวมันก็ไม่อร่อย โอ้สั้นไป สั้นไป สั้นไปค่ะ สั้นไป เดี๋ยวไปหาตรงจุดยาวๆหน่อย ไอ้ที่ยังไม่โผล่เยอะแยะเลยนะ แล้วก็เพิ่งจะโผล่ก็เยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเดินเราต้องไม่เหยียบมันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตรงนั้น เอาตรงนั้น แบบกินได้ไม่มีขนนะคะ เนียนๆแบบนี้ อันนั้นมีขนไม่กินค่ะ คือถ้าจะกินมันก็คงจะกินได้แหละ แต่ว่าสำหรับคนสวีเดนเขาก็ไม่กินอันมีขน ฝั่งนู้นงามค่ะ เกาะกลางน้ำ เสียดายไปไม่ถึง เมื่อกี้เห็นมุมนู้นมีอยู่ มีอยู่ ค่อนข้างยาว เดี๋ยวไปเอามุมนู้นกัน อืม นี่ค่ะ สี่กอนี้เราจะเอา กรอบมากค่ะ กรอบมากๆเลย หักดัง เปาะเลย จริงๆ เล็กๆอ่ะ อร่อยกว่าด้วยซ้ำ จริงๆเล็กๆ รสชาติดีกว่าค่ะ ไม่ค่อยฉุน ส่วนตัวคิดว่าเล็กๆอ่ะ อร่อยกว่าด้วยซ้ำ นี่ค่ะ อีกสักหน่อยไหม มันไม่เหมือนผักกูดไทยตรงที่ว่า ผักกูดฝรั่งเนี่ย เราต้อง ผัดนานๆ หรือว่าถ้าจะให้ดีก็ เอาไปต้มหรือลวกให้สุกแล้วค่อยเอามาผัด เพราะว่ามันมีรสชาติขมค่ะ ไม่งั้นมันจะขมค่ะ เคยละ เคยพลาดแล้วเลยอยากบอกต่อนะคะ เผื่อเพื่อนๆที่ กำลังจะลองกิน ก็จะได้ไม่ทำพลาดนะคะ มันจะผัดเหมือนผักบุ้งไฟแดง บ้านเรา ผัดด้วยไฟแรงๆ แล้วเอาขึ้นไม่ได้ค่ะ มันขม คิดว่าน่าจะได้มื้อหนึ่งแล้วล่ะ เพราะว่าอาจจะผัดใส่หมูด้วยค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวกอนู้นก็สวยนะ กอนี้ก็สวยค่ะ นี่ ตอนนี้ก็พยายามเดินอย่างระมัดระวังไม่เหยียบ เพราะว่ามันมี กอที่ยังไม่ผุดมา แล้วก็กอที่กำลัง ผุดกำลังโผล่มานิดเดียวอย่างเงี้ย มีเยอะแยะเลย เดินเร็วก็จะเหยียบมัน ถ้าเราเหยียบมัน เราก็จะอดกินมัน อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงค่ะ อยากได้ก้านสวยๆ ได้หนึ่งมื้อพอดี เยอะก็ไม่อร่อยค่ะ แค่นี้ ได้ผักแล้วเราก็เดินออกค่ะ อยู่ริมหมู่บ้านค่ะ เห็นไหม ตรงนั้นเป็นบ้านพักคนชราแล้วก็เป็นโรงเรียนค่ะ เย็นวันพุธนะคะ เมื่อวาน คลิปเมื่อวานอะ พูดวันผิดค่ะ บอกว่าวันพุธจริงๆแล้ววันนี้วันพุธ เดี๋ยวอีกสักประมาณ อีกสักประมาณ สามวัน อีกสักประมาณสามวันเราจะไปดูป่าเห็ดนางรมอีกค่ะ โอ้โห เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดแข็งโป๊ก เขาก็มีความงามของเขาอยู่นะ แต่คงกินไม่ได้หรอกค่ะ มันแข็ง ปลาหัวคนแตกค่ะรุ่นนี้ อ่า ถึงรถละ กลับบ้านไปทำผักกูดกินค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ